ถามลุงปรีชาคนแรกครับเชิญครับคุณลุงครับ
เดือนหน้าเดือนหน้า
เดือนพฤษภาเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าการต่อสู้ของมวลมหาประชาชนเนี่ยเพิ่มพลังขึ้นเรื่อยๆสื่อต่างๆก็ให้ความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆเพราะสื่อทางเลือกโดยเฉพาะ วิทยุโทรทัศน์ของพวกเราก็ออกไปอยู่แล้วแต่รัฐบาลก็หลายสื่อที่ออกเราน่าจะเป็นเล็กน้อยแต่หนังสือพิมพ์เต็มหน้า ทุกฉบับทุกวันเพราะฉะนั้นที่การคือการ สร้างพลังมวลชนของเราโดยปริยายแล้วที่สำคัญคือความชั่วความเลวของแก๊งทรราชยิ่งลักษณ์และระบอบทักษิณนั้นก็สามารถสื่อไปทั่วได้มากขึ้นประชาชนเมื่อเขารู้ผิดรู้ถูกเขาก็ต้องยืนกับคนถูกและที่สำคัญคือเราโชคดีได้ลุงกำนันมาเป็นผู้นำผมต้องขอยกย่องลุงกำนันเป็นผู้นำที่กล้าหาญเฉียบขาดเสียสละเป็นโชคดีของชาติบ้านเมืองเป็นโชคดีของพวกเราเพราะฉะนั้นลุงกำนันเอาไงเราเอาด้วย
เอาละครับ โอ้สุดยอดนะครับ
ชัดเจนตามสไตล์ของทหารจริงๆผมเล่าบรรยากาศนิดเดียวเติมเต็มนะครับเวลาเราประชุมกรรมการกันเนี่ยจะมีไม่เกินสัก
อ่า
อย่างมากที่สุดก็ประมาณ25คน นะครับทั้ง 4-5 ท่านรวมอุทัยด้วยรวมคุณนกเขานิติธรด้วยบางวันเนี่ยนะครับถ้ารวมเต็มที่ก็ไม่เกิน30คนแล้วทุกคนเนี่ยนะครับ กำนันให้เกียรติมาก
ครับ
ให้อภิปรายกันอย่างกองทัพประชาชนเนี่ยคณะเสนาธิการทั้ง 5-6 ท่านเนี่ยได้สิทธิพิเศษกว่าที่อื่นนะ ได้เข้าประชุมพร้อมกันหมด6คนเลย
โอ้เหรอ
นะฮะฉะนั้นทุกคนก็จะมีความเห็นตลอดและท่านกำนันก็จะรับฟังแล้วก็ในฐานะที่ลุงกำนันก็มักจะพูดว่าเป็นผู้รู้และผู้ที่ต่อสู้มาก่อน
<laughs> อ่า
ก็ค่อนข้างให้เกียรติมากนะครับและก็ที่สำคัญคุณลุงเหล่านี้เนี่ยก็ไม่เคยถูตัวว่าตัวเองสู้ก่อน
ครับ อืมอืม
นะครับไม่เคยอวดรู้ว่าตัวเองเก่งกว่าก็ให้เกียรติคุณลุงด้วยนะครับจุดแข็งของการต่อสู้รอบนี้ผมถามพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพครับ
ครับ
จุดแข็งเฉพาะตัวของลุงกำนันเนี่ยคืออะไรที่ทำให้เราหลอมรวมกันแล้วก็ดูเป็นเอกภาพทีเดียวแม้จะมี 5-6 เวทีในขณะนี้นะครับเชิญพลเอกชัยก่อนครับเชิญครับ
ขอบคุณครับ เวลาน้อยนะครับผมจะสรุปสั้นๆเลยเพื่อจะได้เร็วประการที่หนึ่งเรามีผู้นำที่เข้มแข็งที่ครบเครื่องและมีความอดทนกล้าหาญทุกอย่างตามที่พลเอกปรีชาได้กล่าวไปแล้วนะครับ ประการที่สอง วิธีในการต่อสู้ของระบอบทักษิณกับมวลมหาประชาชนมันแตกต่างกันครับ ระบอบทักษิณใช้อำนาจ รัฐอำนาจเงินตราซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า และอำนาจเถื่อนข่มขู่คุกคามและจัดกำลังติดอาวุธรอไว้ทำการใหญ่อีกนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็มีอยู่แค่นี้ถ้าเราสามารถเอากับเขาอยู่ได้หรือดึงพรรคพวกออกจากเขาได้เขาก็ล่อยหลอลงทุกวัน
ครับ
แต่ของเรา มวลมหาประชาชนนอกจากมีผู้นำที่เข้มแข็งแล้วเราใช้จิตวิญญาณแห่งความรักชาติ และปัญญาในการต่อสู้กับระบอบทักษิณคนที่มีปัญญามันย่อมชนะคนโง่เขลาตลอดกาลมันไม่มีทางชนะเราเลยครับขอบคุณครับ
เอาผมจะมาที่คปท.นิดหนึ่ง ขออนุญาตผู้อาวุโสนะฮะข้ามมาที่น้องอุทัยภายใต้ร่มธงกปปส.อย่างที่คุณสุริยะสายนำร่องมาเมื่อสักครู่นะ คิดว่าอะไรเป็นจุดแข็งหรือจุดที่น้องอุ้ยอุทัยมั่นใจว่าเราจะต้องไปถึงเส้นชัยชนะแน่นอน
จุดแข็งของทุกภาคส่วนที่มีเหมือนกันคือความสามัคคี
ครับ
นี่คือจุดแข็งที่สุดและความเด็ดเดี่ยว ของลุงกำนัน นะครับเด็ดเดี่ยวในที่นี้หมายความว่าต่อสู้ยืนหยัดเคียงข้างมวลมหาประชาชนและต่อสู้โดยปราศจากนักการเมือง
อ๋อ
ต้องปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งนี่คือชูธงที่ชัดเจน
อืม
ต้องปฏิรูปประเทศไทยก่อนการเลือกตั้ง และทำให้มีมวลมหาประชาชน ยืนหยัดออกมาต่อสู้เพราะว่าเป็นแนวทาง ที่เป็นแนวทางที่สามารถทำให้ประเทศเดินต่อไปข้างหน้าได้
คือหลุดพ้นมาจากการเมืองพรรคการเมือง
ถูกต้อง
อ๋อ
หลุดพ้นจากพรรคการเมือง
ทีนี้อีกอันหนึ่งถามนิดหนึ่ง เห็นปราศัยที่ไหนก็มักจะมีวลีเด็ดที่ว่าเราจะไม่ทิ้งกันประโยคเด็ดนี่นะฮะ
ครับ
มันเกิดจากอะไรฮะ
จากความรู้สึกที่ได้จากการต่อสู้ที่ ร่วมเดินเคียงบ่าเคียงไหลกับพี่น้องจากนางเลิ้งไปอยู่อุรุพงษ์แล้วได้ พบปะพบเจอกับพี่น้องเราต่างร้อยพ่อพันแม่ ต่างวัยต่างอายุ แต่เรามีฐานความคิด
ครับ
มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการโค่นล้มระบอบทักษิณ
ครับ
ภายใต้บริบททั้งหมดนี้ที่ผมได้กล่าวมากลายเป็นวลีที่ผมไปนอนคิดอยู่ทั้งคืนก็เป็นวลีที่ว่าง่ายๆพี่น้องกันรักกันไม่ทิ้งกัน
พี่น้องกันรักกันไม่ทิ้งกัน
ครับ
โอเค คุณเสียสายขออนุญาต เสวชระนิดหนึ่ง ลองตอบผมด่วนด่วนด่วนจีเลย1 นาทีครึ่งนี่เพราะว่าเสวชระนี่เป็นนักคิดนักเขียนแล้วก็สนใจข่าวต่างประเทศคิดว่า
ครับ
ประวัติศาสตร์หน้านี้ปี5657นี่ การต่อสู้ของภาคประชาชนของพี่น้องมวลมหาประชาชนคนไทยนี่มันยิ่งใหญ่เหนือโลกหรือยังหรือมันยังสูสีกับประเทศไหนมันจะเป็นไทยแลนด์โมเดลได้หรือเปล่า ยังไงฮะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับคือ สันติวิธีปราศจากอาวุธไม่ว่าเราจะได้รับผลกระทบจากอำนาจรัฐด้วยความโหดร้ายด้วยความเหี้ยมโหดนะครับเราก็ยืนหยัดด้วยมือเปล่าๆเราไม่คิดที่จะทำร้าย ข้าราชการตำรวจหรือทหารหรือศัตรูที่ใส่เสื้อสีแดงเรามีแต่สันติวิธีครับอันนี้ก็คือจุดเด็ดที่ทั่วโลกจะต้องยอมรับว่าเป็น Neo Protest หรือการประท้วงยุคใหม่แห่งโลกอารยะที่ประเทศไทยกำลังจะสร้างครับพี่น้องแล้วพี่น้องเป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมใหม่ในการต่อต้านทรราชครับพี่น้อง
นี่ โอ้ Neo Protest นะครับเอาละ ผมดูเวลาแล้วคุณสุริยะได้คนละ1 นาทีสุดท้ายนะครับน้องอุทัยดีไหมเริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะ
นะครับ แล้วก็ในบริบททั้งหมดนี้นะครับคปท.เองเรายืนธง ที่ชัดเจนเรื่องการปฏิรูปและก็มีความหนักแน่นจากที่ปรึกษาพี่ทนายนิติธรล้ำเหลือคณะทำงานที่ปรึกษาพี่สุริยะใสอาจารย์พิภพธงชัยนะครับและอีกหลายท่านพี่เตชามีชัยนะครับเรามีความหนักแน่นและธงของเรายืนชัดเจนว่าเราต้องปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งปราศจากนักการเมืองและลุงกำนันนะครับในการที่ได้นำเสนอกับลุงกำนันขานรับอย่างดีและลุงกำนันเห็นด้วยกับการปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งเพราะเป็นแนวทางและแนวความคิดว่าประเทศชาติของเรานั้นมันถึงทางตันแล้วสำหรับการเลือกตั้ง มันถึงทางตันแล้วสำหรับนักการเมือง10 กว่าปีไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยครับพี่ครับ
ครับ
ไม่มีอะไรดีขึ้นมาจริงๆ หนทางสุดท้าย และเป็นทางออกของประเทศ เป็นประโยคสั้นๆที่พูดอยู่ประจำ ต้องปฏิรูปประเทศก่อนการเลือกตั้งและพวกเรามวลมหาประชาชนจะต้องร่วมกันเดินเคียงบ่าเคียงไหลไปสู่เป้าหมายให้สำเร็จครับพี่น้องครับ
ครับพี่น้องครับ น้องอุทัยพูดชัดเจนนะครับ ปฏิรูปประเทศนะครับ เพราะจะมีบางฝ่ายหาว่าเรานี่เน้นปฏิรูปการเมืองอย่างเดียวไม่ใช่กปปส.นี่ชูธงปฏิรูปประเทศไทยนะครับ เอาท่านผู้ว่าสนธิ
จะไม่มีวันนี้ได้เลย ถ้าไม่มี พี่น้อง ที่มีน้ำใจดีอย่างท่านทั้งหลายท่านพี่น้องทั้งหลายยืนหยัดอย่างมั่นคงไม่ว่าเวทีไหนความสำเร็จมาวันนี้ก็คือพี่น้องทุกคนนะครับ คนไทยในอนาคตต้องเป็นประชาธิปไตยแน่นอนแล้วเราจะเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปครับ
ขอบคุณครับ เอาเสวัชระอีกรอบหนึ่งสั้นๆ
ครับ ขอให้พี่น้องเชื่อมั่นว่าธรรมะชนะอธรรมเสมอครับพี่น้องครับ เราเป็นคนที่ศรัทธาในธรรมะไม่มีวันแพ้ครับพี่น้องครับ ทุกเวที ทุกแกนนำ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประสานงานมีหัวใจธรรมะทุกคนไม่เคยมีใครคิดที่จะ คิดร้ายต่อประเทศชาติทุกคนคิดที่จะนำความเจริญอารยะประชาธิปไตยมาสู่บ้านเมืองนี้ให้กับพี่น้องในฐานะที่ท่านเป็นแกนนำที่แท้จริงพี่น้องคือแกนนำที่แท้จริงเราจะทำในสิ่งที่ท่านต้องการเสมอครับพี่น้องครับ
ครับพลเอกชูเกียรติครับ
ครับพี่น้องครับวันเวลาแห่งชัยชนะใกล้เข้ามาแล้วครับ ขอให้พี่น้องมาอย่างมืดฟ้ามัวดินเมื่อได้ยินเสียงนกหวีด
ครับโอ้โหนี่ทหารนี่ ก็ใครว่าเนื้อเนื้อเน้นเน้นเอาพลเรือเอกชัยสุวรรณภาพครับ
พี่น้องครับสถานการณ์ณขณะนี้เป็นสถานการณ์ที่ต้องการความร่วมมือร่วมใจอย่างสูงสุดเพราะเป็นขั้นสุดท้ายของการต่อสู้กำนันและมวลมหาประชาชนจะต้องเดินไปด้วยกันนะครับแกนนำทั้งหลายไม่สามารถจะเอาชนะได้เลยถ้าพี่น้องไม่อยู่กับเรา และถ้าพี่น้องอยู่กับเราน้อยก็ไม่พอวันที่นัดหมายออกมาให้มืดฟ้ามัวดินจงอย่าละทิ้งพวกเราอย่าละทิ้งประเทศชาติเอาชาติของเราคืนมาขอบคุณครับ
ครับลุงเอี่ยมครับพลเอกปรีชาเอี่ยมสุพรรณครับ
พี่น้องผู้รักชาติทั้งหลาย เรามวลมหาประชาชนจะร่วมกันต่อสู้กับลุงกนันให้ชนะเสร็จเด็ดขาดไม่มีการเจรจาต่อรองใดๆนอกจากการปฏิรูปด้วยมือของเรา
เอาคุณเสียสายช่วยสรุปแทนผมทีผมนั่นอึ้งเลยนะฮะประทับใจ
ไม่มีอะไรมากครับเพื่อย้ำยืนยันว่าจะจัดม็อบก่อนจะชุมนุมทีหลังยังไงก็ตามวันนี้เรากอดคอเดินไปพร้อมๆกันในนามมวลมหาประชาชนถ้าไม่ชนะไม่ปฏิรูปประเทศไทยสำเร็จเราไม่กลับเราจะอยู่จนถึงวันนั้นร่วมกันครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับแล้วเชิญทุกท่านอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ร่วมกันร้องเพลงชาติ 18 นาฬิกามีคณะแกนนำถาวรเสนเนียมวิทยาแก้วพระใด คุณติ๊กนะครับ คุณอลิสานะครับแล้วเชิญเต็นท์ ต่างเต็นท์พยาบาลด้วยนะครับกลุ่มพี่ปุ้ยกู้ชาติเต็นท์พยาบาลแรกและเต็นท์เดียวจากสามเสนวันแรกโอ้โห นะครับไหนครับ
ดีค่ะ
มาแล้วครับพี่ปุ้ยนะครับ